วันนี้ มาแอบส่องร้านซอยจุ ร้านซอยจุ อยู่ฝั่งตรงข้าม นะ ก็มีไม่น้อยนะ มีรถมาจอดกันเยอะอยู่นะ มีรถมาจอดกันเป็นแถวเลย เขาว่าซอยจุอร่อย ก็มีดนตรีด้วยนะ มีดนตรีมาเล่น มีเปิดเพลงร้องกันทุกคืน วันนี้วันสบายสบายเนาะ ลมเย็นๆ พัดชิวๆ เย็นๆ สบายใจ นั่งดูร้านอาหารไป นะ สบายใจ เพื่อนๆก็ นะ ฟังเสียงนกร้องไป นะ ร้านอาหารก็อยู่ติดกับริมคลองเลย อยู่ติดกับริมคลอง มีทั้งถนน มีทั้ง ลำคลองเห็นไหม เขาว่าซอยจุอร่อยนะ แต่มารีก็ยังไม่เคยกินเนาะ ซอยจุมันไม่รู้มันหมูหรือเปล่าอ่ะ ก็ไม่กล้าไปกินอ่ะเนาะ เพราะว่า เขาก็เป็นคนพุทธนะเนาะ เราก็เลยไม่รู้ว่า เขาจะมีเนื้อหมูไหมอะไรไหม แต่คนแถวบ้านบอกว่าซอยจุอร่อย <laughs> เออ ซอยจุอร่อย อืม มารีก็ไม่เคยไปลองเลย เพราะไม่รู้ว่ามีหมูหรือเปล่า มีอะไรหรือเปล่า อืม ถ้าใครสนใจจะมาชิมก็ได้เนาะเนี่ย ตอนนี้เขาก็เปิดแล้วเนี่ย มีไฟแสงสีแล้วเนี่ย ไฟแสงสีแล้ว นะ มีไฟแสงสี แต่เขาเขียนชื่อร้านไม่ได้เขียนเป็นภาษาไทยนะ เขาเขียนเป็นภาษาเหมือนญี่ปุ่นหรือภาษาอะไรก็ไม่รู้อ่ะ มันมันไม่ใช่ภาษาไทยอ่ะ มัน เขาไม่กล้าเขาไปถ่ายใกล้นี่ถ่ายคนละฝั่งคลอง ไม่กล้าไปถ่ายใกล้ๆเพราะว่าเรากลัวเขาว่า นะแต่นี่ตอนนี้เริ่มมีเปิดไฟแสงสีแล้ว กว่าจะปิดก็หลายทุ่มอยู่นะเปิดปิดหลายทุ่มอยู่ โอ้ยสงสัยว่าจะให้ตกปลากันด้วยนะวันนี้สงสัยจะมีการตกปลากันด้วยอ่ะเพราะเขามีบ่อปลา มีบ่อปลาคือใครเข้าไปตกก็จะเสียค่าเข้าห้าสิบบาทแล้วก็ได้ปลาฟรีหนึ่งโล และแต่ถ้าเกินจากนั้นก็ต้องซื้อต้องจ่ายตังเขา ไม่เห็นมีคนหิ้วกระสอบด้วยสงสัยว่าจะตกปลากันเพิ่งเลิก คงจะตกปลากันเพิ่งเลิกนะ อ๋อ เขามองใหญ่เลยเราถ่ายถ่ายอยู่เขามองใหญ่เลยจะเตะเราไหมเนี่ย ฮะ เราไม่ได้ถ่ายเขาหรอกเราถ่ายร้านเนาะเออ เนี่ย ดูนะ เออ เราถ่ายร้านอาหารเนาะแล้วก็ถ่ายรถด้วย แล้วก็มีต้นไม้ด้วยเออ อ่า ถ้าใครสน สนใจจะชิมก็คงจะมาได้เนาะรถมันแต่ถนนมันก็สะดวกอยู่เนาะเป็นถนนลาด ลาดยางเนาะ อืมเลียบคลองอ่ะถนนเลียบคลอง อืม นะ ร้านอาหารก็นั่งกินชิวๆชิวๆลมโชยๆสบายๆ นั่งมองท้องทุ่งนั่งมองบ่อปลาก็สบายดีแบบชิลๆ อืม ตอนนี้มันยังไม่มืดมากยังมองไม่เห็นแสงสีเท่าไหร่ แต่มืดกว่านี้ก็จะมองเห็นแสงสี อืม ดูลำน้ำนะอ่า ลำน้ำวันนี้ไม่มีคลื่นเท่าไหร่แต่น้ำอ่ะน้ำอ่ะเหมือนกับว่าจะถูกปล่อยมาทางสระบุรีอ่ะ ทางเขื่อนนั้นอ่ะรู้สึกว่าจะปล่อยมาน้ำก็จะไหลมาเรื่อยๆไหลเรื่อยๆน้ำขึ้นเยอะเลยนะ ตอนนี้น้ำขึ้นเพราะว่าเขากำลังระบายน้ำมา รู้สึกว่าทางนู้นจะท่วมกันเนาะ อืม นะ โหนั่งลมชิวๆเย็นสบายเลยเสียอย่างเดียวนะกลางคืนนะถ้ามันมีไฟนะมานั่งไลฟ์สบายเลยอ่ะแต่เสียอย่างเดียวมันไม่มีไฟอ่ะพอกลางคืนมันก็มืด มันก็มืดเนาะ มันก็เลยไม่กล้าลงมานั่งอ่ะ ก็กลัวเนาะก็กลัว เพราะว่ามันมืดเนาะ อันนี้มันเป็นที่เรามานั่งนี่ก็คือร้านก๋วยเตี๋ยว วันนี้เจ้าของก็ไม่ได้ขาย ไปงานศพกันก็เลยไม่ได้ขายก๋วยเตี๋ยว โอเค นะลมพัดเย็นสบายโอ้น่านั่งเล่นมากเลยอ่ะนั่งเล่นชิวๆเนาะ อืม เย็นสบายเลยเย็นสบายใจนะ ไม่ต้องใช้พัดลมเลยแหละ รถคันนี้สงสัยจะมาตกปลาเอากระสอบไข่ใส่รถกันไปหลายถุงอยู่คงจะได้ปลาไปเยอะอยู่ แต่ถ้าเกินจากหนึ่งโลก็ต้องซื้อเขานะ เขาไม่ได้ให้ฟรีต้องซื้อ โอเคทำคลิปสั้นๆให้ดูกันเนาะให้มันมีการเคลื่อนไหวเนาะ <laughs> โอเคนะครับโอเค อ่าขอจบลงคลิปแค่นี้นะครับ ขอจบคลิปลงแค่นี้นะ โอเคครับ อืม อืมลมเย็นสบายน่านั่งจริงๆเลย เย็นเย็นอืม